สวัสดีวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบกับ GoLucky อีกครั้ง ช่องที่จะพาทุกท่านมาทำนายผลล่วงหน้าของหวยไทย ลาว และเวียดนาม หรือฮานอย โดยใช้คณิตศาสตร์ สถิติย้อนหลัง และโปรแกรมคอมพิวเตอร์ช่วยในการคำนวณนะครับ อ่ะ ก่อนไปคำนวณหาผลลัพธ์ของหวยลาวในงวดวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคมเนาะ เรามาติดตามผลงานเราก่อนวันนี้นะ วันที่ แปด เราได้ทำนายผลหวยลาวเอาไว้ล่วงหน้าประมาณ สอง วันนะครับ เนี่ย เห็นไหม ลงไว้วันที่ หก เพื่อทำนายผลของวันนี้นะ วันที่ แปด
ตำราวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
โอเค ผมไปที่คลิปท้ายคลิปเลยนะครับ ก็ฝั่งซ้ายมือนะ ผลหวยลาววันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขที่ออก เก้าเจ็ดเก้าห้าศูนย์สาม อ่า ดูแล้วดูเหมือนจะไม่ขลังเลยนะเนี่ย เก้าเจ็ดเก้าห้าศูนย์สาม มีถูกแค่หลักเนี่ย หลักเก้าเนี่ย ห้าศูนย์สาม ก็ไม่ถูกอะนะ วิธีการคำนวณในแบบแมทริกซ์อะ เออ ไม่ต้องอยู่นานอะ เราผ่านๆไปดีกว่า เรามาดูการคำนวณในแบบ frequency แล้วกัน เก้าเจ็ดเก้าห้าศูนย์สาม โอ้โห อันนี้ก็ยิ่งดูไม่ดีเลยนะ ขี้เหร่มากเลย <laughs> งวดนี้นี่นะ โอ้โห ดูไม่มีตรงเลย โอเค ผ่าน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  ไม่เอามา แสลงตามากเลย โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราไปคำนวณหาผลลัพธ์งวดวัน หวยลาวงวดวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคมกันดีกว่านะ ผมกดเลือกเมนู สอง เพื่อทำนายผลของหวยลาวนะ โอเคครับ ผมไปที่ตารางสรุปผลเลย ก็สรุปผลการทำนายนะ หวยลาวด้วยการคำนวณในแบบแมทริกซ์เราได้เลขสีเขียว หก หลักทั้งหมด สิบ ชุด ตามนี้นะ แล้วก็ด้วยการคำนวณในแบบ frequency เราก็ได้เลขสีฟ้า หก หลัก สิบ ชุดนะครับ นี่สังเกตดูนี่เก้ามาอีกแล้วเนี่ย frequency เนี่ยเก้าบ่อยมากนะ ลองไปเล่นดูเอาแล้วกันนะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ